สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสาม มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลฟ์ไซเอ็ม เอ็ม สี่ สี่และกลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันเลยครับทายสเต็ปสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับฝรั่งเศสครับคู่แรกคู่หลักของเราชนะแค่สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สลับเต็งกินครึ่งส่วนสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ตายคู่ต่อมาครับกรีซครับบุกไปแพ้ฮอลแลนด์สามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์สูง สองจุดห้า ผ่านคู่สุดท้ายครับอันนี้แย่เลยครับเซอร์เบียครับแพ้คาบ้านต่อฮังการีเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนครับลบ ห้าพัน บาทส่วนผลประกอบการรวมบวก แปดพัน บาท คืนนี้ครับวันศุกร์เรายังอยู่กับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกลุงคัดเด็ดๆมาสามคู่เช่นเคยครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่ม กับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันศุกร์ที่แปดกันยาครับคู่แรกไปกันที่สโลวาเกียครับจะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับจากกลุ่ม J ครับสโลวาเกียปัจจุบันสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ยิงได้ห้าเสียหนึ่งมีอยู่สิบแต้มครับเป็นรองจ่าฝูงจ่าฝูงก็ไม่ใช่ใครครับโปรตุเกสนั่นเองครับสี่นัดชนะทั้งสี่นัดเลยยิงได้สิบสี่เสียศูนย์ครับมีอยู่สิบสองแต้มเต็มนัดล่าสุดของเจ้าบ้านสโลวาเกียครับคือเกมที่บุกไปชนะลิกเกนสไตน์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดชนะสี่เสมอสี่แพ้สองครับชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีสี่จากสิบเกมส่วนโปรตุเกสเกมนัดล่าสุดคือเกมที่บุกไปชนะไอซ์แลนด์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งไอซ์แลนด์เหลือสิบตัวนะครับ สิบเกมหลังสุดของโปรตุเกสชนะแปดเสมอศูนย์แพ้สองชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีเจ็ดจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นการเจอกันในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกย้อนกลับไปปี สองพันห้า โปรตุเกสเปิดบ้านชนะสโลวาเกียไปสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการเจอกันที่บ้านของสโลวาเกียเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็เจอกันมาแค่สองครั้งครับโปรตุเกสชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับสโลวาเกียมีตัวที่ชื่อคุ้นเคยก็คือมาตินดูบอฟกาครับเป็นโกที่เคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลครับส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับมีอีวานทรานส์นะครับตัวนี้เป็นมิดฟิลด์โปรตุเกสครับผู้เล่นบาดเจ็บมีราฟาเอลเกเรโรครับเป็นมิดฟิลด์เหมือนกันครับ นัดต่อไปของทั้งคู่สโลวาเกียได้พักสามวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับลิกเกนสไตน์ครับหมูอูดส่วนโปรตุเกสครับเจอหมูอูดเช่นกันครับพักสามวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับลักเซมเบิร์กครับ สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับแปดจากสิบนัดเยือนหลังสุดของโปรตุเกสเนี่ยไม่มีการทำประตูจากทั้งสองฝั่งครับแล้วก็ห้านัดหลังสุดของโปรตุเกสก็ไม่มีการทำประตูจากทั้งสองฝั่งเช่นกันครับโปรตุเกสเนี่ยเก็บคลีนชีทได้สิบเอ็ดนัดจากยี่สิบนัดหลังสุดครับช่วงหลังเกมรับของโปรตุเกสดีขึ้นนะครับเห็นได้จากการที่ รอบคัดเลือกนะครับของยูโรหนนี้เนี่ยยังไม่เสียประตูเลยนะครับก็สะท้อนมาทางสถิติเตะตาราคากระชากใจด้วยณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาครับให้โปรตุเกสต่อสโลวาเกียอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าแปด สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดแปด แล้วก็ศูนย์ต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดหก กระแสการเล่นจากเอเชียนบุกี้ไม่มีครับภาพรวมของคู่นี้ครับแล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นสโลวาเกียเนี่ยไม่ได้ไปในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับมากนักแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยที่พวกเขาไปก็คือยูโรรอบสุดท้ายในครั้งก่อนนะครับไม่ธรรมดาเป้าหมายตอนนี้ก็คงต้องขอเทียบเท่านะครับหรือไม่ก็ขอดีกว่านั้นพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นได้ดีครับมีอยู่สิบแต้มหลังจากผ่านไปสี่นัดโดยเฉพาะสามเกมหลังสุดชนะหมดครับตอนนี้เป็นอันดับสองของกลุ่มเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะลิกเกนสไตน์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ก็ชนะไม่ค่อยน่าประทับใจครับส่วนทีมเยือนโปรตุเกสเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปครับและก็ต้องการสามแต้มในเกมนี้เพื่อโอกาสสดใสในการไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายครับตอนนี้โปรตุเกสเก็บได้สิบสองแต้มเต็มครับครองจ่าฝูงของกลุ่มในรอบที่แล้วครับโปรตุเกสบุกไปชนะไอซ์แลนด์นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งทั้งที่มีโอกาสมากมายครองบอลเยอะกว่าไอซ์แลนด์เหลือสิบตัวด้วยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาพึ่งพี่โดคนดีคนเดิมครับยิงเอาสามแต้มมาให้นะครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ลุงจ่มขอให้ ดอกจันรองสโลวาเกียลูกควบลูกครึ่งครับ ดูจากชื่อชั้นอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกที่โปรตุเกสจะได้เปรียบแล้วก็ต่อเยอะนะครับแต่อย่าลืมว่าสโลวาเกียเนี่ยก็ที่สองของกลุ่มเหมือนกันและที่สำคัญสโลวาเกียเนี่ยยังไม่แพ้ใครเสียเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นครับส่วนโปรตุเกสเนี่ยยิงกระจุยมาแต่ก็เป็นการยิงทีมเกรดดีของยุโรปอย่างลิกเกนสไตน์ลักเซมเบิร์กนะครับที่พอจะโอเคหน่อยเนี่ยก็ถล่มบอสเนีย สามศูนย์ แต่พอเจอทีมเกรดบีอย่างไอซ์แลนด์เนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับต้องอาศัยพี่โดอย่างที่บอกไปครับพี่โดอายุสามสิบแปดเอ้ยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วมาช่วยยิงราคาเปิดมาเนี่ยให้สโลวาเกียแพ้หนึ่งลูกยังได้เงินนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็โอกาสผ่านเข้ารอบยังเปิดกว้างสโลวาเกียมาสู้เต็มที่แน่ครับลุงว่าน่ารองครับ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปสกอร์ต่ำ สองจุดห้า พูดถึงเกมรับครับทั้งคู่โชว์ความเหนียวให้เห็นครับโปรตุเกสยังไม่เสียประตูเลยครับส่วนสโลวาเกียเสียไปเพียงหนึ่งประตูครับส่วนเกมรุกโปรตุเกสยิงได้เยอะจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกไปครับยิงทีมเกรดต่ำๆครับพอเวลาเจอทีมที่มีศักยภาพหน่อยเนี่ยก็หาทางเจาะยากเหมือนกันส่วนสโลวาเกียเกมรุกไม่ใช่จุดแข็งครับเพิ่งยิงไปเพียงห้าประตูเท่านั้นดังนั้นจากที่วิเคราะห์ไปในเต็งนะครับว่าสโลวาเกียน่ะน่าจะมายันเต็มที่แน่ๆครับอย่างน้อยขอแบ่งแต้มเชื่อว่าเกมจะเป็นสโลวาเกียน่ะรับหนักๆแล้วก็ส่วนครับกำแพงสูงเนี่ยเปิดมาต่ำด้วยนะครับปกติทีมต่อสักลูกควบเนี่ยสูงต่ำน่าจะเริ่มที่สามลูกวันนี้นะครับก็เปิดมาต่ำแปลกๆแค่ สองจุดห้า ครับลุงมองว่าโปรตุเกสถึงจะแกร่งกว่าแต่ถ้าเกิดจะชนะก็อาจจะชนะแค่ลูกเดียวครับลูกชนะลูกเดียวสโลวาเกียยังได้ตังค์ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าโปรตุเกสชนะศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแต่เรายังได้ตังค์เนาะแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนครับข้ามไปดีกว่าคู่นี้ส่วนตัวครับดอกจันเน้นรองสโลวาเกียลูกควบลูกครึ่ง ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยอีกคู่ครับไปกันที่ไซปรัสจะเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันครับคู่นี้เป็นทีมในกลุ่ม A ครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนไซปรัสเนี่ยแข่งมาแล้วสามนัดแพ้ทั้งสามนัดเลยนะครับยิงได้สองเสียแปดศูนย์แต้มครับจมอันดับสุดท้ายครับที่ห้าของกลุ่มส่วนสกอตแลนด์เนี่ยสี่นัดชนะทั้งสี่นัดเลยนะครับยิงได้เก้าเสียหนึ่งครับสิบสองแต้มเต็มที่เก็บได้เกมนัดล่าสุดของไซปรัสครับคือเกมที่บุกไปแพ้นอร์เวย์สามประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หกชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีแปดจากสิบเกมหนักไปทางโดนเขาล่อครับส่วนเกมล่าสุดของสกอตแลนด์เปิดบ้านชนะจอร์เจียสองประตูต่อศูนย์ สิบเกมหลังสุดของสกอตแลนด์ชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองชนะออสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีเจ็ดจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดครับ เป็นการเจอกันนะครับที่บ้านของสกอตแลนด์สกอตแลนด์ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เจอกันมาสี่ครั้งไซปรัสไม่ชนะเลยสกอตแลนด์ชนะทั้งสี่นัดเลยนะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ เซอร์ไพรส์สัสๆก็คือสกอตแลนด์เนี่ยนะครับมาไงเนี่ยนะครับชนะสี่เกมรวดนำฝูงเดียวๆในกลุ่มที่มีสเปนร่วมกลุ่มอยู่ด้วยนะครับทิ้งจอร์เจียที่สองถึงแปดแต้มแล้วก็ทิ้งสเปนเต็งแชมป์กลุ่มถึงเก้าแต้มนะครับแต่สเปนเนี่ยแข่งน้อยกว่าสองนัดเนื่องจากไปเล่นในอ่าเนชั่นลีกมานะครับนัดนี้เนี่ยสกอตแลนด์เล็งอีกสามแต้มเพื่อจะทำคะแนนหนีห่างนะครับกดดันชาวบ้านภาพกว้างกว่านั้นครับสกอตแลนด์แพ้เพียงสามนัดจากยี่สิบนัดหลังสุดนับตั้งแต่เดือนกันยาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแถมในเกมเยือนเนี่ยพวกเขาชนะห้าจากเก้านัดหลังสุดส่วนไซปรัสครับเป็นหนึ่งในหมู่น้อยของยุโรปนะครับสี่เกมหลังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมในภาพใหญ่กว่านั้นครับไซปรัสเนี่ยชนะเพียงสามนัดจากยี่สิบสามนัดหลังสุดนะครับในเกมระดับชาตินับตั้งแต่เดือนสิงหาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับในการแข่งขันรอบคัดเลือกทั้งยูโรแล้วก็ฟุตบอลโลกเนี่ยไซปรัสแพ้หกนัดจากสิบนัดหลังสุดนะครับตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเป็นรองแบบครบวงจรเลยนะครับสำหรับไซปรัส ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณนี่ต้องจบให้ ดอกจันต่อสกอตแลนด์ครับลูกครึ่ง เอาแค่แรงจูงใจในการแข่งนัดนี้เนี่ยการเอาสามแต้มก็ดูมีความหมายต่อสกอตแลนด์มากๆนะครับผิดกับไซปรัสที่คงไม่หวังอะไรมากแล้วนะครับแรงจูงใจสกอตแลนด์เหนือกว่านะครับแล้วดูสถิติ head to head ของสกอตแลนด์เนี่ยชนะทั้งสี่นัดก่อนหน้านี้ดังนั้นดูแล้วชนะแน่นะครับสกอตแลนด์กำลังมั่นใจแล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็น่าประทับใจนะครับรอยิงห่างลูกที่สองที่สามเท่านั้น สูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า Head to Head การเจอกันสี่คู่นะครับสี่ครั้งของคู่นี้ครับที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยจบที่สกอร์สูง สองจุดห้า ทั้งสี่เกมแต่ว่าสกอตแลนด์เนี่ยคู่มานัดนี้นะครับต่อถึงลูกครึ่งแต่กำแพงเนี่ยให้มาสูงเพียง สองจุดห้า ลุงแอบมองว่าต่ำไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกจิ้มเนี่ยก็คงต้องไปทางสกอร์สูงเลยครับเพราะเต็งสกอตเนี่ยต้องการยิงห่างสองประตูถึงได้ตังค์นะครับดังนั้นเพื่อความมั่นใจเนี่ยอาจจะมีอีกลูกหรือไม่ก็ไซปรัสเนี่ยเจ้าบ้านนะครับสู้คืนได้สักลูกไปสกอร์สูง สองจุดห้า ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าสกอตแลนด์บุกมาชนะได้ศูนย์ประตูต่อสามครับแล้วก็สูงสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นดอกจันต่อสกอตแลนด์ลูกครึ่ง ส่วนอีกคู่ที่มาฝากกันครับเป็นเกมเซกุนด้าลีกสเปนครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชื่อคุ้นเลยนะครับเลบันเต้จะเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนคู่นี้เตะกันเวลาตีสองภาพรวมครับไปกันที่เจ้าบ้านก่อนเลบันเต้สี่นัดชนะสองเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ยิงได้หกเสียสี่มีอยู่แปดแต้มอันดับที่หกส่วนเอสปันยอนครับสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้เช่นกันครับยิงได้เจ็ดเสียสาม สิบแต้มนะครับที่เก็บได้ปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลบันเต้ครับเปิดบ้านเสมอกับเรียวโอบิโดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมล่าสุดของเลบันเต้ชนะแค่สองครับเสมอหกแล้วก็แพ้สองชนะออสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีแค่สองจากสิบเกมส่วนเอสปันยอนครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมลีกเปิดบ้านชนะออเมเรียเบต้านะครับสามประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสามแพ้สองชนะออสอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันสมัยอยู่ลาลีกาครับเลบันเต้เปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้สิบครั้งที่เจอกันเลบันเต้ชนะสองเอสปันยอนชนะสี่แล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งครับเป็นเอสปันยอนทำได้ดีกว่า วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่เคยเล่นในลาลีกาและก็แน่นอนครับเป้าหมายก็คือการกลับไปณจุดนั้นครับเลบันเต้เนี่ยเกือบจะได้เลื่อนชั้นในฤดูกาลก่อนโดยจบอันดับที่สามครับก่อนที่จะแพ้เกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นไปนะครับมาปีนี้ยังเป็นทีมเต็งและก็ดีครับโดยไม่แพ้สี่นัดกำลังมั่นใจเลยนะครับขณะเดียวกันเอสปันยอนร่วงจากลาลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับแต่เอสปันยอนเนี่ยไม่เคยเล่นในดิวิชั่นสองเนี่ยมากกว่าหนึ่งฤดูกาลนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยในฤดูกาลใหม่ก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับเกมในวันศุกร์นี้เป็นเกมที่น่าสนใจครับจะมีคนโดนเปิดซิงหรือเปล่านะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณที่จมให้ รองเอสปันยอนครับปอปอเสมอครบครึ่ง สูสีมากจริงๆครับชื่อเสียงบารมีแล้วก็เคยเล่นในลาลิก้ามาทั้งคู่ครับในฤดูกาลนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่แพ้ครับแต้มห่างกันเพียงสองแต้มเท่านั้นครับจากสถิติเนี่ยเอสปันยอนเหนือกว่านิดๆนะครับนิดเดียวตรงที่ยิงมากกว่าหนึ่งลูกแล้วก็เสียน้อยกว่าหนึ่งลูกครับเอสปันยอนครับยิงได้เจ็ดเสียสามส่วนเลบันเต้เนี่ยยิงได้หกเสียสี่ครับเกมนี้เนี่ยมาเล่นในบ้านของเลบันเต้ครับมันก็จะสูสีดูดีนะครับจนลุงมองว่าน่าจะจบด้วยการเสมอครับดังนั้นราคาเปิดมาแบบนี้เนี่ยก็ให้เอสปันยอนนะครับรองไปดีกว่าครับเสมอกินครึ่งชนะกินเต็มครับรองไปครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำสองลูก เหลี่ยมต่ำเนี่ยนะครับน่าสนกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเว็บมันจะเปิดราคามาต่ำแค่สองลูกเหรอครับมาดูสถิติแนวรับของเลบันเต้เนี่ยที่ฤดูกาลที่แล้วดีมากครับโดยเฉพาะในบ้านเนี่ยพวกเขาเสียประตูน้อยเป็นอันดับที่สองของเซกุนด้าลีกครับต่อเนื่องมาถึงฤดูกาลนี้สะท้อนจากการที่พวกเขายังไม่แพ้ใครครับแล้วก็สามในสี่เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยจนถึงตอนนี้ครับจบด้วยสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูส่วนเอสปันยอนครับเช่นกันครับ ก็จบที่สกอร์ต่ำนะครับ สองจุดห้า ประตูในสามจากสี่เกมหลังสุดครับนอกจากนี้เนี่ย head to head การเจอกันนะครับที่บ้านของเลบันเต้วังค้างคาวน้อยเนี่ยสี่ครั้งจากห้าครั้งหลังสุดก็จบที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ดังนั้นชอบต่ำไปต่ำเน้นต่ำครับ สกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลุงว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวให้ดอกจันที่สกอร์ต่ำสองลูก สรุปทั้ง สาม ทีมที่ลุงจ่ม สี่สามสาม ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ใจดีให้ฟรีทั้ง สาม ตัวครับ คู่แรกให้ดอกจันรองสโลวาเกียครับ ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่อสกอตแลนด์ครับลูกครึ่งแล้วก็ไปสกอร์สูง สองจุดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับให้รองเอสปันยอนปอปอเสมอควบครึ่งแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำสองลูกชอบเหลี่ยมไหนมุมไหนให้ดูที่ดอกจันครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ครับจัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดแล้วก็ลุ้นเครดิตด้วยนะครับโดยการเล่นเกมท้ายสเต็ปสาม add ไปที่ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ แจ้งแอดมินให้ดึงเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็มาเล่นสนุกกันครับชิงเครดิตทุกวันเลยทุกบ่ายสองมาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ